สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรไสว สุไหงปาดีนราธิวาส เริ่มปฐมฤกษ์ในการเก็บเกี่ยว มังคุด มังคุดปีนี้รู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก เลยเก็บช้ากว่าสวนโดยทั่วไป สวนมังคุดแปลงนี้ก็ มี 300-400 ต้น ปลูกแซมด้วย ละกอง มะพร้าวน้ำหอม กล้วยหอมทอง ครับวันนี้จะแนะนำ ผลผลิตที่เก็บวันนี้นะจากการประเมิน ขั้นต้น จากการเก็บ แล้วก็ผ่าผลดู ปรากฏว่าเนื้อผลเป็นปุยฝ้ายไม่มียาง ข้าวในเนื้อ เช็คดูทั้งหมดแล้วก็ น่าจะ 90% ฮะ ที่เนื้อผลเป็นปุยฝ้ายขาว รสชาติ ก็ถือว่าใช้ได้ หวานอมเปรี้ยว ก็คงเหมาะกับสถานการณ์โควิด -19 ในการที่เราจะได้บริโภค วิตามินซีจากธรรมชาติ ผลสวยงามมากครับ เกรดที่จะส่ง ให้ท่านนะครับก็เป็นขนาดนี้นะฮะสีเริ่มเข้าสี เริ่มเข้าสีนะครับเนี่ยส่ง เมื่อถึงปลายทางสีออกจะสีน้ำตาลเข้มนะฮะ นี่ขนาดนี้ฮะ ถึงดำ แต่ถ้าส่งพอแต้มสีนะ เริ่มส่งแต้มสีขนาดนี้นะฮะ แต้มสี ไปถึงปลายทางก็สีน้ำตาล ถ้าส่งสีดำเนี่ยจะ เนื้อผลจะเหี่ยวไปถึงปลายทางนะครับ เคยส่งไป ไกลสุดแถวนครพนมเนี่ยฮะ บุรีรัมย์เนี่ย ผมใช้บริการของ Kerry Express เนี่ย ใช้เวลา2 วันนั่นเองครับ เร็วที่สุด การเก็บเกี่ยวนี่ก็ต้องมีเครื่องมือครับ อย่างที่เคยได้เรียนไว้แล้วฮะสวนผมเนี่ยมันจะลูกมันจะติดดินเลย นะ ปีหน้าสงสัยต้องยกทรงพุ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะลำบาก ในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการ กำจัดวัชพืช เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็มี ตะกร้า แขวน แล้วคนที่เก็บ แล้วก็มี ตะกร้อ มีความสูง6 เมตร 4 เมตร คนหนึ่งต้องพา2เครื่องมือ2ชิ้นนะโดยไม่ต้องขึ้นต้นละกองนะ สามารถเก็บได้หมด ตะกร้อเก็บนี้เป็นรูปตัว V นะครับ รูปตัว V ดันเข้าไปที่ขั้วผลนะเมื่อดันตัว V นี่เข้าที่ขั้วผลนะก็บิดซ้ายบิดขวา ผลก็จะหมดหลุดร่วงออกมาได้ง่าย เก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งได้ทั้ง3 4 5 ลูกตัวอย่างครับ ดันเข้าไปนะแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวา ก็ ผลสุกก็จะหลุด ร่วงใน ตะกร้อเก็บมังคุด ครับมังคุดก็ เขาเรียกว่าราชินีแห่งผลไม้นะฮะ กลีบเลี้ยงนะครับ ที่เขาเป็นราชินีเพราะเขามีกลีบเลี้ยง ตอนเป็นดอกนะครับเขาจะมีกลีบดอกซ้อนอยู่ใต้กลีบเลี้ยงนะครับ พอเป็นผลแล้ว ไอ้กลีบเลี้ยงนี่เขาจะติดกับผลนะ ทำให้สวยงามนะสวยงามมาก ถึงเรียกเป็นมงกุฎ เป็นมงกุฎ อันนี้ถ้าส่งออกเนี่ยจะให้ช้ำไม่ได้เลยฮะ เพราะเป็นจุดขายจุดหนึ่งนะ เท่าที่ทราบว่าในต่างประเทศนี่ก็ใช้เปลือกมังคุดเนี่ยใส่ไอศกรีมมีฝาปิดนะ มันเป็นความสุขทางใจสำหรับผู้บริโภค ครับของผมก็ จะดูแลพิเศษเลยครับ มงกุฎ เป็นของมีค่า จะส่งให้ลูกค้าอยู่ในสภาพนี้ลูกค้าอาจจะ เก็บเกี่ยวความสุขจากการชมการดูอีกทีนึง ปีนี้ค่อนข้างมั่นใจนะว่า เนื้อจะเป็นปุยฝ้ายขาวสวยนะครับ รสหวานอมเปรี้ยว สำหรับสวนผมก็ขอเรียนว่าผม ให้มันหวานพิเศษหน่อยนะฮะ ไม่ใช่หวานสนิทนะแต่ว่าขอยืนยันว่า หวาน ค่อนข้างดีเพราะว่าผมก็ได้ใส่ ปุ๋ยบำรุงอย่างดีเลยฮะสำหรับมังคุดปีนี้ สนใจ มังคุดผมนะครับ สั่งจองมาได้เลยครับ ขณะนี้มีคนจองแล้ว20 รายนะฮะก็ต้องทยอยส่งนะครับ รับรองส่งได้ทุกรายแล้วครับ ราคาก็ไม่แพงฮะ กล่องหนึ่ง10 กิโล ผมคิดแค่500 บาท ก็ราคามังคุดในพื้นที่นะ40-50แต่ผมเนี่ยค่าเฉลี่ยส่งให้ท่านนะผมถือว่าผมจะใช้ราคานี้ทั้งปีนะฮะ ก็แค่35 บาท ผมมีค่าใช้จ่ายในการ ค่าส่ง ค่ากล่องค่าธรรมเนียมในการเก็บเงินปลายทางปีนี้เก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านก็แค่จิ้มจิ้มมาแล้วก็ผมก็จัดส่งให้ ไม่ยุ่งยาก ติดต่อได้ครับ สวนเกษตรไสว ID ไลน์นะครับ I เล็ก D เล็ก 0980141326 สะดวกที่สุดครับติดต่อทางไลน์นะครับ ครับวันนี้ผมก็ เรียนกับ ลูกค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่นะฮะปีนี้ผมพร้อมนะครับที่จะส่งให้ท่านนะครับสวัสดีครับ